สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีชมฟุตบอล AFC U23 ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับ ซึ่งทาง TrueID TV ก็ได้นำมาถ่ายทอดสดให้ชมกันฟรี แต่มีเงื่อนไขนะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องมี Account ของ TrueID ก่อนนะครับ เมื่อล็อกอินทางทีวีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับ โดยที่เราสามารถกดลงมานะครับตรงที่กีฬาเนี่ยฮะเลือกไปเลยนะครับ AFC Asian Cup นะฮะถ้าส่วนนี้นะครับเราดูไฮไลท์ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้มี 2 คู่แล้วนะฮะตอนนี้ก็เหลือถ่ายทอดสดอีก 1 ครั้งนะครับ 8 มิถุนาเวลา 2 ทุ่ม ถ้าเราชนะเราก็จะได้ดูกันต่อไปนะครับ คราวนี้เราก็มาดูอีกทีนึงว่าถ้าเราจะเข้าไปดูช่องนะครับ สมมุติว่าผมกดไปทางซ้ายนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กลับมาที่ช่องรายการนะครับ เลือกกีฬานะครับ แล้วก็เลือกช่อง 894 นะครับ ID Station คือช่อง 894 นะครับ หรือเราอาจจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ 894 นะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ ก็จะมาที่ช่อง ID Station ละนะครับ ก็ถ้าเรามีกล่อง TrueID เนาะเราก็กดดูง่ายๆเลยนะครับ หรือถ้าเกิดเข้าอีกทางหนึ่งเราก็จะใช้วิธีนี้ครับนี่รายการแนะนำนะครับ นี่คือ ID Station ฮะตรงนี้ครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับหรือจะดูตรงนี้ ก็มีอีกเพียบเลยให้เราดูเห็นไหมแต่ละคนที่มีกล่องอยู่แล้วก็สบายมากนะครับ เพราะว่าน่าจะใช้กันเป็นอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับกดไปที่กีฬาเห็นช่องไหนที่เราดูไม่ได้คือมันล็อกอยู่นะฮะนะครับแล้วก็มาดูที่ ID Station นี่เห็นไหมครับ ID Station นี้ดูได้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ